เส้นทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณจะเป็นอย่างไรต่อไป คลิปนี้เป็นคลิป pick a card นะคะ มีไพ่เลือก2กองนะคะ ไพ่กองที่1กำไลหินมอร์แกไนท์ ไพ่กองที่2กำไลหินตาเสือ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกำไลหินมอร์แกไนท์ เส้นทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณมันจะเป็นยังไงต่อไปนะ ขอดูหน่อยนะคะ โอ้โห บางคนอาจจะผิดหวังเสียใจอะไรมา โอ้มา3ใบเลยอะ เยอะไปไหมเราจะเอา5ใบ ขอสับใหม่นะคะ เส้นทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณจะเป็นยังไงต่อไปนะ คุณอาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องปล่อยวางกับบางเหตุการณ์บางสถานการณ์หรือว่าบางคำพูดของใครบางคนที่ทำให้คุณเสียใจเสียความรู้สึกหรือว่า บางสิ่งบางอย่างที่คุณรู้สึกว่ามันรู้สึกแย่ นะ คุณจะต้องปล่อยวางแบบว่าปล่อยมันทิ้งไปปล่อยให้มันปลิวไปตามสายลม เหมือนขนนก นะ คุณอาจจะรู้สึกแบบว่า รู้สึกแย่กับคำพูดของใครบางคนเนาะ แต่ว่าไพ่สรุปอันนี้เป็น King of Cup เนาะคุณน่ะเป็นคนที่จิตใจดีเนาะ เส้นทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณน่ะ มันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า ไพ่ The Star เนี่ย คุณก็จะมีการดำเนินการของคุณไปเรื่อยๆเนาะ The Star เนี่ยไปเรื่อยๆ The Wheel of Fortune เนี่ยเนาะ กงล้อแห่งโชคชะตาคุณก็ทำไปเรื่อยๆของคุณ ซึ่งบางทีคุณก็แบบว่า วุ่นวายอยู่นะ บางทีห้าไม้เท้า บางทีก็แบบว่า มีความวุ่นวายบ้างเนาะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องงานเรื่องอะไรเข้ามาแทรกเนาะ ทำให้การพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณนะมันอาจจะมีความแบบว่า ไม่เสถียรบ้างในบางครั้งอะแบบบางทีอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเวลาหรือว่ามันแบบ ไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่ คุณอาจจะแบบว่ายังไม่สามารถ manage จัดการเวลาใช้เวลาเดิมทำเวลาเดิมได้อย่างเงี้ย คุณอาจจะแบบว่ามีการปรับเปลี่ยนเวลาตามกิจการงานหรือว่าตามสิ่งที่มันควรจะทำในชีวิตนะ เพราะว่าบางทีชีวิตมันมีความวุ่นวายอะบางทีไพ่ห้าไม้เท้าอะ เนาะดังนั้นเส้นทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณอ่ะมันก็แบบว่าผ่านการเรียนรู้ผ่านเรื่องงานของคุณด้วยนะ แล้วก็ King of Cup เนี่ยแต่ว่าคุณก็เป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์อ่ะคุณเข้าใจนะว่าโอเคเหตุการณ์สถานการณ์อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอ่ะคุณก็จะต้องจัดการแล้วก็คุณมีความเฉลียวฉลาดทางอารมณ์อยู่แล้วนะ คุณสามารถ manage จัดการ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้นะ ถึงแม้ว่ามันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตามนะคุณเข้าใจ นะแล้วก็คุณสามารถปล่อยวางได้ไพ่ The Star นะแล้วก็ไพ่ Justice ไพ่2เหรียญ เส้นทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณอาจจะต้องผ่าน Justice ก็คือความยุติธรรมคุณอาจจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของความยุติธรรมความซื่อสัตย์ แล้วก็ เนี่ยไพ่2เหรียญคุณจะต้องเรียนรู้ในเรื่องการ manage จัดการในด้านการเงินแล้วก็ manage จัดการในด้านไพ่5ถ้วยเนี่ยทางความรู้สึกที่แบบว่า อาจจะไม่ใช่ความรู้สึกอย่างเดียวมันอาจจะเป็นในเรื่องของสิ่งที่คุณเคยสูญเสียไป มันอยู่ข้างๆไพ่เหรียญเนี่ย คุณอาจจะเคยสูญเสียเงิน เนี่ย ไปแล้วมันทำให้คุณอาจจะยังแบบว่ามีพลังงานที่ยังแบบว่าติดค้างความรู้สึกแย่ๆอยู่อ่ะ คุณก็แบบว่าคิดถึงเรื่องนั้นทีไรแล้วคุณก็รู้สึกแย่ขึ้นมาอย่างเงี้ย คุณจะต้องผ่านความเจ็บปวดไพ่10ดาบขึ้นมา ผ่านความเจ็บปวดทางความรู้สึกสุดๆไปเลยเนาะ ไพ่10ดาบเนี่ย จะเรื่องงานที่หนักหรือว่าชีวิตสุขภาพ หรือว่าความรักก็ได้หรือว่าเรื่องการเงินก็ได้ที่แบบว่าจะต้องผ่าน10ดาบนี้มาให้ได้นะเมื่อคุณผ่านไปได้แล้วคุณจะเป็นควีนถือไม้เท้าเนาะคนที่ทำงานเก่งมากหรือว่าการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณคุณก็จะมีการเติบโตและพัฒนาแล้วก็คุณก็จะมีความรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณไปเรื่อยๆนะแล้วก็พลังงานของคุณมันจะเติบโตไปถึงขั้นเป็น The Emperor ได้เลย เนาะแล้วพลังงานของคุณจะมีการแบบว่าพัฒนาเติบโตแบบ ไปในทิศทางที่แบบประมาณว่าคุณสามารถทำให้ผู้คนแบบตื่นรู้ได้เลยอ่ะ ตัวคุณเองก็อาจจะตื่นรู้จาก การเคยมีอะไรแล้วแบบว่า <laughs> อาจจะต้องเคยสูญเสียไปหรือว่ามันจะเคยแบบว่า มันพังไปมันอะไรอย่างเงี้ยไปอ่ะบางสิ่งบางอย่างนะ บางสิ่งบางอย่างคุณอาจจะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยไพ่ The Tower เนี่ยคือการแบบปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแบบ เหมือนการซ่อมบ้าน การซ่อมเรือน การซ่อมความรู้สึก การซ่อม ในเรื่องการเงินเนี่ย ปรับปรุงซ่อมแซมในเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพอย่างเงี้ย นะไพ่ The Tower เนี่ยมันคือการซ่อมแซม การดูแลจัดการ ว่า คุณมีความผิดพลาดอะไรที่ผ่านมาคุณใช้ชีวิตมันผิดพลาดตรงจุดไหนนะ คุณก็จะได้เติบโตและพัฒนาไป The Chariot เนาะคุณก็จะได้เดินหน้าต่อไปในชีวิตว่าโอเค คุณจะต้องปรับปรุงในตรงจุดไหนในชีวิตของคุณ ในเรื่องกิจการงานแล้วก็การวางแผนอนาคต ของคุณเนาะว่าคุณจะต้องจัดการดูแลยังไงต่อไปนะ เนี่ยโดยเฉพาะในด้านการเงินของคุณ คุณจะดูแลจัดการยังไง จัดสรรยังไงให้การเงินของคุณมันดีอย่างเงี้ย คุณก็จะได้มามองมาดูมาเห็นภาพที่มันชัดเจนนะแต่ว่า คุณเนี่ย พลังงานของคุณมันเติบโตขึ้นนะ แต่ว่า ในด้านการเงินเนี่ยอาจจะต้องแบบว่า เกิดการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนาะอาจจะต้องแบบว่า มองหา หนทางอะไรอย่างเงี้ยที่จะแบบว่านำพา ชีวิตให้มันเดินหน้าไปได้ตรงนี้เนาะ ถ้าพูดถึงการพัฒนาทางจิตวิญญาณเนี่ยบางช่วงเวลาคุณอาจจะไม่ได้ทำเนาะไพ่5เหรียญคือบางช่วงคุณไม่ได้ทำเนี่ยมันจะทำให้พลังงานคุณ drop อ่ะ ก็จะต้องมีการทำอยู่สม่ำเสมอเนาะแล้วเมื่อคุณทำอย่างสม่ำเสมอปุ๊บ พลังงานของคุณมันก็จะกลับมาสวยงามแบบเนี้ยการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณอ่ะมันจะดึงดูดคู่ที่ดีเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรที่ดีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณเลยเมื่อคุณ นำพาการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณเข้ามาแบบว่าทำอย่างสม่ำเสมอ บางคนอาจจะขาดช่วงไปเพราะว่าคุณอาจจะทำงานหนักอย่างเช่นคุณอาจจะเหนื่อยจากการทำงานอย่างเงี้ยคุณก็เลยพักการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณไปหรือว่าคุณอาจจะแบบว่ามีความเครียดวิตกกังวลหรือว่าเรื่องสุขภาพร่างกายหรือเรื่องการเงินที่ทำให้คุณเครียดมันก็เลยทำให้คุณหยุดที่จะทำสิ่งนี้ไปแต่ว่าครูบาอาจารย์บอกว่าเมื่อคุณกลับมาทำในเรื่องการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณน่ะ แบบอย่างสม่ำเสมอคุณจะได้พบเจอแบบเนี้ยคู่ที่ดีเนาะหรือว่าเพื่อนที่ดีกัลยาณมิตรดีๆเนี่ย จะเข้ามาส่งเสริมสนับสนุนในชีวิตของคุณ Page of Wands เนี่ยเนาะชีวิตของคุณจะได้เดินหน้าคุณจะได้พบเจอแสงสว่างเนาะ ไพ่หนึ่งถ้วย นี่กี่ใบแล้ว ไพ่หนึ่งถ้วยก็มาบอกว่าคุณก็จะได้พบเจอสิ่งดีๆเนาะในชีวิตเข้ามาเนี่ย จะได้พบเจอความรักที่บริสุทธิ์ ความรักที่ไร้เงื่อนไขคุณก็จะได้เดินไปบนเส้นทางของคุณนะก็จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น จะมีแต่กัลยาณมิตรที่ดี จะพบเจอแต่สิ่งดีๆเนี่ยความอุดมสมบูรณ์เนี่ย สิ่งดีๆเนี่ยที่มันจะเพิ่มพูนขึ้นมาในชีวิตของคุณนะ คุณก็จะแบบว่าเดินไปบนเส้นทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณแบบที่คุณจะรู้สึกว่า มันจะมีน้ำใจจากผู้คนรอบข้างนะนี่ มันจะมีอยู่เสมอ ผู้คนรอบข้างก็พร้อมที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณมีน้ำใจให้กับคุณนะอย่างเงี้ย ผู้คนรอบข้างก็พร้อมจะเติมเต็มให้กับคุณนะ แม้แต่ตัวคุณก็มีการเติมเต็มให้กับผู้คนรอบข้างเช่นกันเนาะต่างคนต่างมีน้ำใจให้กันตรงเนี้ย ไพ่สองถ้วยเนาะเส้นทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณไพ่8เหรียญไพ่10เหรียญ ก็มาบอกว่าเนี่ย คุณก็จะสามารถเนี่ยจาก5เหรียญกลายเป็น10เหรียญได้ นะก็ เส้นทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณมันก็จะเติบโตไปอย่างสวยงามนะ ก็จะเติบโตไปอย่างสวยงามเพราะว่าตัวคุณเองก็จะแบบว่า ก็จะมีเนี่ยการเงินที่ดีขึ้นด้วยเนาะเมื่อการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณเนี่ยการเติบโตทางจิตวิญญาณของคุณเนี่ยเมื่อคุณได้เดินไปบนเส้นทางของคุณแล้วตรงเนี้ย เดินไปอย่างมีความสุขตรงเนี้ยนะแล้วคุณจะได้พบเจอกับความมั่นคงทางอารมณ์ความมั่นคงทางด้านการเงินนะความมั่นคงในครอบครัวตรงเนี้ย นะการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณมันก็จะเติบโตขึ้นไปอย่างมั่นคงตรงเนี้ย โอเคเนี่ยคุณได้รับการปลดปล่อยแล้วเนาะไพ่ใบเนี้ย เนี่ย กรงเนี้ยไม่ได้ขังคุณไว้แล้วนะให้คุณสามารถบินออกไปจากตรงนี้ได้เลย เส้นทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณเนี่ยแสงสว่างก็เข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะKing of Swords นะเนี่ยแสงเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วให้ออกมาจากกรงที่ขังคุณไว้นี้ได้เลยเนาะเนี่ยเพราะว่าเนี่ย10เหรียญมาแล้วมาบอกคุณแล้วเนาะ ว่าการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณมันจะเติบโตขึ้นอย่างมั่นคงเนาะแล้วเรื่องการเงินของคุณมันก็จะมั่นคงขึ้นไปด้วยนะคะโอเคสำหรับคนที่เข้ามาดู กำไลหิน มอร์แกไนท์ก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคนที่เลือกกำไลหินตาเสือ มาดูกันเลยว่าเส้นทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณมันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะTemperance 10ไม้เท้า The Magician The Chariot 8เหรียญดีเนาะ Patience ก็คุณก็มีความละเอียดเนาะ ในการเดินหน้าทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณ อาจจะหลายๆคนอาจจะเป็น นักรบแห่งแสงอยู่แล้วแหละที่มาดูนะ อาจจะทำอยู่แล้วนะ นะ The Magician The Chariot นี่ Temperance เนี่ยเป็นนักรบแห่งแสงอยู่แล้วเนี่ย อาจจะทำงานด้านนี้อยู่แล้วนะหลายๆคนนะโดยส่วนใหญ่นะเนี่ยเพราะว่าไพ่ค่อนข้างสวยเลยชัดเจนมากเลยว่า มีคนที่เป็น นักรบแห่งแสงคนที่ เดินทางทางจิตวิญญาณอยู่มีการพัฒนาทางจิตวิญญาณอย่างสม่ำเสมออยู่แล้วเนี่ย ก็คือคนที่สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินั่นแหละนะ โดยส่วนใหญ่นะที่เข้ามาดูไพ่กองนี้ก็ ทำกันอยู่แล้วอะเนาะ เนี่ยพลังงานของคุณมันก็ดีมากๆเลย พลังงานของเทวดานางฟ้าเนาะมีความ balance มีความ peace นะ peace แบบมีความสงบนะ มีพลังของแพทย์หมอพยาบาลด้วยอยู่ในนี้เนาะมาตั้ง2ใบ3ใบเลยเนาะเส้นทางการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณมันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะดูเหมือนว่าคุณทำอยู่แล้วทำเป็นประจำอยู่แล้วใส่ใจรายละเอียดดีมากเนาะในการทำ ค่อนข้างที่จะละเอียดรอบคอบมาก ไพ่ The Wheel of Fortune เนาะ กงล้อแห่งโชคชะตาก็มาบอกว่า Good luck นะ Destiny เนาะChange มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเนาะ ในสิ่งที่คุณทำอยู่ในโชคชะตาของคุณหรือว่าคุณก็มักจะมีโชคลาภเข้ามาเสมอความโชคดีเข้ามาเสมอ มันอาจจะมีส่วนที่ว่าเป็นเพราะว่าคุณน่ะได้มีการพัฒนาทางจิตวิญญาณน่ะ จากความพยายามของคุณนะ Standing your ground เนี่ยคุณก็มีความพยายามสูงในการทำในการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณนะคุณมีความพยายามสูงมากที่จะทำสิ่งเนี้ย นะแล้วคุณก็พร้อมที่จะเดินหน้าเสมอ คุณมี passion ในการทำสิ่งนี้อยู่เสมอ นะแล้วก็แบบทำอย่างแบบไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ของความละเอียดอีกแล้วนะไพ่ใบนี้ เนี่ยไพ่ใบนี้ Life Lesson ก็คือคุณก็ได้มีการเรียนรู้ เกี่ยวกับชีวิตนะ Truth นะความจริงของชีวิตตรงนี้ นะแล้วก็ในเรื่องของ ความดีสิ่งดีและสิ่งไม่ดีอะไรต่างๆนะคะ คุณก็ได้มีการเรียนรู้แล้วก็มีความพยายาม ที่จะทำ แล้วก็มีความพยายามที่จะทำในด้านการพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณต่อไปเรื่อยๆนะ นะทำอย่างคนที่แบบว่า เป็นมืออาชีพในการทำงานเลยเนาะถ้าเปรียบเทียบการทำงานนะโอ้โหไพ่แบบว่า The Hermit มานี่ก็ ชัวร์อยู่แล้วว่าคุณทำเนาะ ไพ่ใบนี้ชัดเจนเลยเนี่ย Soul Searching เนี่ย Spiritual Enlightenment เนี่ย คุณทำอยู่แล้วเนี่ยคุณทำเรื่อยๆของคุณเลยนะบางคนก็แบบว่าอาจจะ แอบทำเนาะอาจจะไม่ได้มาบอก ผู้คนรอบข้างก็ได้ว่าคุณแบบทำยังไงบ้างทำอะไรบ้างนะคุณอาจจะแบบว่า อย่างเช่นการนั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยคุณก็แบบว่า คุณก็ทำของคุณนะในพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะ fulfillment เนี่ยนะคุณก็ทำแบบอยู่ในพื้นที่ส่วนตัวของคุณนะแล้วคุณก็ได้แบบว่าสิ่งดีๆมาด้วยนะ <laughs> จากสิ่งที่คุณทำเนี่ยเนาะ ได้รับแบบ ผลลัพธ์ที่ดีอ่ะ นะได้รับผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยความ success achievement เนี่ยคุณได้รับผลลัพธ์ดีๆมาด้วย จากการที่คุณได้ทำเนี่ยsoul searching นี่แหละเนาะการทำเกี่ยวกับ การพัฒนาทางจิตวิญญาณของคุณ บางคนแบบว่าทำแบบว่าไม่ได้บอกใครเนาะ ใครเนาะจะมาแบบ พูดว่าเฮ้ยฉันนั่งสมาธิแล้วนะฉัน สวดมนต์ไหว้พระแล้วนะใครมีใครทำไหมหรือว่ามีใครทำ แต่บางคนก็จะทำก็ได้เนาะ คุณอาจจะทำก็ได้ แล้ว การทำสิ่งนี้ของคุณนะมันสามารถทำให้คุณสามารถแบบว่าดึงดูดเงินดึงดูดทรัพย์สินเข้ามาในชีวิตได้ด้วยนะเนี่ยJudgment น่ะ นะ awakening เนาะ หรือว่าคุณสามารถทำให้ผู้คนสามารถตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้เลยเนาะ awakening เนี่ย ช่วยให้ผู้คนแบบมีความรู้สึกที่มั่นคงทางอารมณ์มากขึ้นได้ตรงนี้ เนี่ย มีความมั่นคงทางอารมณ์ มีความมั่นคง ด้านการเงินมากขึ้นได้ตรงนี้ ไพ่ Judgment เนาะ โอ้โห แต่บางคนก็จะชอบบอกบุญก็ได้เนาะ อย่างเช่นคนชอบบอกบุญอย่างเช่น วันนี้ฉันไป ทำบุญทำทานมานะ ขอให้ทุกคนได้รับบุญด้วยนะ เข้ามาอนุโมทนาสาธุได้นะ อย่างเงี้ย ก็จะได้บุญด้วยกันนะ อย่างเงี้ย บางคนนะ อาจจะชอบทำสิ่งดีๆ พูดเรื่องราวดีๆ บอกบุญบอกสิ่งดีๆให้กับผู้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเรื่อง อาจจะแบบสามารถบอกหนทางในการทำมาหากินให้กับผู้คนได้อย่างเงี้ย ทางด้านการเงินนะทำยังไงให้มีเงินมากขึ้น การงานการเงินดีๆอย่างเงี้ยคุณอาจจะมีแบบ วิธีการในการทำงานทำเงินของคุณนะ เนาะ นะ mental activity หลายๆคนก็จะเป็นคนที่แบบว่า มีความแบบ เป็นนักรบ <laughs> ที่สามารถแบบเข้าไปแบบว่าเข้าไปชาร์จเข้าไปช่วยผู้คนที่แบบว่ากำลังมีความทุกข์ความเครียดความเศร้าความ <laughs> มีชีวิตอะไรที่แบบว่า มีอะไรพังๆมาก็เข้าไปช่วยได้ทันนะ เข้าไปช่วยพูดเข้าไปช่วยคุยแบบ ที่ว่าทำให้ผู้คนรู้สึกดีขึ้นมาได้อะตรงเนี้ยคนที่เขามีความแบบว่าอึดอัดคับข้องใจอะไรบางสิ่งบางอย่างในกิจการงานเนี่ยหรือว่าชีวิตอย่างเงี้ยคุณก็สามารถเข้าไปแนะนำบอกกล่าวให้เขาแบบว่า สามารถตื่นรู้ทางจิตวิญญาณได้สามารถ ออกมาจากเหตุการณ์ที่เขารู้สึกว่าเขาแบบว่าไม่สามารถมีทางออกตรงนี้แต่คุณสามารถช่วยให้เขามีทางออกได้ตรงนี้ คุณจะเข้าไปบอกไปแนะนำอะไรตรงนี้ให้เขาแบบว่าเห็นทางออกเห็นหนทางเห็นวิธีการที่จะแบบว่าเดินหน้าชีวิตต่อไปได้ เนี่ย นะ คนที่มาดูไพ่ครั้งนี้ถ้าใครเห็นไพ่ The Tower เนี่ยก็พยายาม พยายามเก็บกวาดบ้านนะเก็บกวาดบ้านย้ายตรงนั้นย้ายตรงนี้ ปรับเปลี่ยนนะ อะไรแตกหักเสียหายก็เอาไปทิ้งเอาไปซ่อมเอาไป อันไหนมันซ่อมได้ก็ซ่อมอันไหนมันซ่อมไม่ได้ก็ทิ้งไปเลยนะอะไรแตกหักเสียหายพยายามเคลียร์บ้านเคลียร์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้มันแบบว่า พยายามทิ้งสิ่งที่ไม่ดีออกไปให้มากที่สุดนะไพ่ The Tower เนี่ยนะซ่อมแซมบ้านเรือนนะ ปัดกวาดเช็ดถูซ่อมแซมบ้านเรือนให้มันแบบว่า ข้าวของเครื่องใช้พยายามแบบว่า เคลื่อนย้ายปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเนาะก็จะทำให้มันชีวิตมันดีขึ้นเนาะคุณก็ผ่านเหตุการณ์สถานการณ์อะไรจิปาถามาเนาะตรงนี้ก็ ชีวิตของคุณตรงนี้มันก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้นะเมื่อคุณได้ทำในสิ่งที่คุณออกมาจากความรู้สึกไม่สบายกายไม่สบายใจอึดอัดคับข้องใจอะไรเมื่อคุณออกมาจากตรงจุดนี้ได้แล้วคุณจะแบบว่าชีวิตของคุณมันจะเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วเลยเนาะ เนี่ย ก็ให้คุณแบบว่า เดินหน้าไปกับชีวิตของคุณนะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไร big change เนี่ยเนาะ นะคะจะมีแบบว่า มีเส้นทางที่ชัดเจนในชีวิตของคุณนะเนาะ direct เนี่ยเนาะ แล้วก็ honest กับ ตัวคุณเองนะซื่อสัตย์กับตัวคุณเองนะในเป้าหมายของคุณในเส้นทางของคุณนะแล้วคุณจะทำได้สำเร็จนะถ้าคุณมีแบบว่า คือถ้าคุณอยากที่จะพัฒนาทางจิตวิญญาณนะคุณก็ต้องชัดเจนไงใช่ไหมว่าคุณจะทำสิ่งเนี้ย ก็ให้ลงมือทำอย่างเต็มกำลังนะ แต่ถ้าใครยังมีความรู้สึกแบบว่า mental activity ยังมีความรู้สึกติดขัดทางด้านอารมณ์อยู่ตรงนี้ครูบาอาจารย์ก็ มาบอกว่าพยายามตัดความวิตกกังวลออกไปนะตัดความที่แบบว่ารู้สึกว่าเครียดทุกข์อะไรแบบว่า ตรงนี้ก็พยายามตัดมันออกไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตมันจะเดินหน้าไปอย่างแบบว่าอย่างแบบรวดเร็วฉับไวอะนะคะคุณจะแบบว่า ไปสู่เป้าหมายของคุณได้เร็วขึ้นนะ เมื่อคุณได้ตัดความรู้สึกที่แบบว่า เนี่ยตรงนี้ออกไปได้ นะคะประมาณนี้นะสำหรับคนที่เข้ามาดู ไพ่ กำไลหิน ตาเสือนะก็ขอให้คุณจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมานะคะขอให้คุณสุขสมหวังในความรักนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ